วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เวลา 8:30 น.นายเดช เล็กวิชัย ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 2 โดยมีนายธนพล สงวนตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 2 นายทรงพล มงคลพันธ์ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่พร้อมทั้งรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน โครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านทุ่งซาง จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันอยู่ระหว่างทบทวนการออกแบบฐานราก และทบทวนราคาที่ดิน ซึ่งจะมีการประชุมในเดือนธันวาคม 2565 โครงการประตูระบายน้ำและอาคารประกอบบ้านแก่นเจริญ จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันมีผลงานร้อยละ 56 และโครงการประตูระบายน้ำน้ำอิงบ้านร่องริว จังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2565 และส่งมอบงานให้โครงการชลประทานเชียงราย รับไปบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้ว โดยได้มีการสรุปผลการปฏิบัติงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และผู้อำนวยการกองพัฒนาน้ำขนาดกลาง ได้ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อให้สามารถดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ วันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เวลา 9:30 น.นายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง พร้อมด้วยนายเดช เล็กวิชัย ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า ทำนบดินหัวงานและอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สลิด จังหวัดตาก โดยมีนายธนบดี รักสัตย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ให้ข้อมูลพร้อมบรรยายสรุปรายละเอียดโครงการทำนบดินหัวงานและอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สลิด จังหวัดตาก ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สลิด อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก มีลักษณะเป็นเขื่อนดิน ชนิดโฮโมจีเนียสไทป์ สันเขื่อนกว้าง 9 เมตร ยาว 1,700 เมตร ความจุ 25.41 ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเวลาก่อสร้าง 3 ปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2566 สามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกร จำนวน 8,200 ไร่ ผลงานก่อสร้างทั้งโครงการร้อยละ 88